เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายนะครับ ฮ่าฮ่า วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Samkok Reborn ทรี ดี นะครับ แล้วก็จะมาบอกดันเจี้ยนลับ part ที่ สาม กันต่อนะครับ นั่นก็คือด่าน สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเอ็ด นั่นเองนะฮะ โอเค ใครดูอยู่ตอนนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทิ้งนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยสำหรับ part สามนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ด่าน สามสิบเอ็ด เหมือนเดิมนะ เพราะว่า สามสิบเอ็ด เราพลาดเขาเรียกว่าบันทึกสัตว์ไปตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปกันเลยนะ จนถึงด่าน สี่สิบเอ็ด นะครับ ไป โอเค รอบนี้เราจะใช้ ไอ ดี ตัวเองนะฮะ <laughs> พอดีว่าเล่นถึงก็เลยแบบมาใช้ ไอ ดี ตัวเองแล้วกันนะครับ นี่ ด่าน สามสิบเอ็ด จะมีตรงนี้ทีนึงนะครับ นี่นะ เป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแมงป่องเนอะนะฮะ มันจะอยู่ตรงนี้ได้ตำราท่องเที่ยวนะครับ จะได้เป็น นี่เจ้าแมงป่องยักษ์มาแล้วก็จะมีทองให้เก็บด้วยนะครับ ประมาณ สามร้อยหรือห้าร้อยทองนี่แหละจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเก็บไป เพราะว่าคราวที่แล้วเราลืมบอกกันเนาะ อ่า ตรงนี้นะฮะ ป้าต่อไปนะครับ จาก สามสิบเอ็ด แล้วเนี่ยเราข้ามมาเป็น สามสิบสี่ เลยครับ สามสิบสี่ เนี่ย อ่า เขาเรียกว่าพอเราเคลียร์ ต้องบอกว่าเวลาเราจะผ่านพวก ดันเจี้ยนลับอะไรต่างๆที่เราจะหาได้ครับ เราต้องเขาเรียกว่าผ่านบอสตัวสุดท้ายก่อนเนาะ ด่าน สามสิบสี่ ตอนนั้นน่ะพี่เอาพี่ผ่านกันในไลฟ์เนาะ ก็คือตรงนี้มันจะมีพวกหนังสือ อ่า พวกเขาเรียกว่าลายแทงอยู่ก็เก็บไปนะครับ แล้วมันก็จะบอก พอบอกปั๊บเราก็เดินมาฮะ แล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าดันเจี้ยนลับอยู่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้เข้าไป ตรงนี้นี่คือปราบแล้วนะครับ ตรงนี้เข้ามามันจะมีเขาเรียกว่า อ่า บอสสองตัว จำได้ว่าตรงนี้เป็นทหารยักษ์ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ข้างในอาจจะมีเหมือนเขาเรียกว่าไอ้ม้านิมังกรตัวสีเขียวๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ยังไงลองเดินวนดูนะ อ่า ก็ในนี้จะมีสองตัวนะครับ ก็อย่าลืมมาปราบกัน โอเค นี่สำหรับด่าน สามสิบสี่ เนอะ พอปราบ อ่า ปราบ แนะนำให้ปราบ เขาเรียกว่าปราบไอ้ม้านิมังกรตัวสีเขียวก่อน แล้วก็มาปราบทหารตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกมาตรงนี้เนอะ จะได้เสร็จนะครับ โอเค ตรงนี้สำหรับด่าน สามสิบสี่ เนอะ อยู่ตรงนี้นะ ไป เดี๋ยวไปต่อกันเลย ส่วนด่านอื่นเนี่ยพี่ยังไม่ได้ปราบ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองดูกันนะ ไม่รู้ไหวไหมนะ คือถ้าไม่ไหวก็ไม่ไหวอาจจะข้ามไปนะฮะ อาจจะแบบมามาเซิร์ฟเซิร์ฟให้ดู โอเค ต่อไปเป็นด่าน สามสิบห้า เนอะ สามสิบห้า จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะสังเกตนะ เดี๋ยวลองเดินวนๆดูแบบ อาจจะอยู่ประมาณตรงนี้เนอะ แล้วก็มุมนี้นะครับ อ่ะ จิ้มเข้าไปเลย ตอนนี้ก็จะยังไม่ได้ปราบนะ เดี๋ยวมาปราบให้ดูกันนะฮะ เพราะว่า อ่า ไอ ดี คนปกติ คนปกติเนี่ยน่าจะไล่ๆกันกับพี่แหละนะฮะ จะลองดูให้ดูกันว่ามันไหวไม่ไหวเนาะนะครับ ด่านนี้ก็จะมีเปียวครับมาคอยล้วงเนาะนะฮะ ก็อาจจะลำบากนิดนึงสำหรับเขาเรียกว่าแผงหลังแบบ ที่แบบบางๆหน่อย อาจจะต้องเอาตัวอื่นมาแทนนะฮะ อ่าแต่ของพี่นี่ของพี่นี่คือเหมือนแบบพี่เซตทีมประจำมาแล้วนะครับก็ค่อนข้างจะเรียกว่า ผ่านพอดีนะ อ่าเรียบร้อยนะครับได้สมุดม่วงกับเขาเรียกว่าเหรียญเงินเนาะ แล้วก็ไล่เก็บเลยฮะ ดึง ตอนนี้กำลังจนพอดีเลย เราต้องใช้เขาเรียกว่า เหรียญเงินในการอัพของและเหรียญทองเอ้ยไม่ใช่และทองในการเปิดกาชาเนาะ <laughs> โอเคน่าจะเรียบร้อยหมดแล้วไหนไปดูซิ อ่าเอ๊ะเดี๋ยวนะมันยังไม่ขึ้น perfect อ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยตามปกติแล้วเวลาเราเคลียร์หมดมันขึ้น perfect นะเราลืมอะไรไปหรือเปล่า เราลืมอะไรไปไหม อ่าไม่เป็นไร น่าจะประมาณนี้แหละครับโอเคต่อไป เอ่อ เป็นด่านสามสิบหกเนอะนะครับ อ่าสามสิบหกจะอยู่ตรงนี้นะแนะนำให้เคลียร์พวกเอ่อ quest พวกนี้ให้หมดก่อนนะครับเพราะว่าตรงหมาป่าสีดำเนี่ย อ่ามันจะเป็นเขาเรียกว่า เอ็น พี ซี ยืนอยู่ตัวนึงตอนแรกจะไม่จะไม่ใช่หมาป่าให้เคลียร์ quest ให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็มาคุยกับเขาพอคุยกับเขาเขาจะแปลงร่างเป็นหมาป่าฮะเออ รู้สึกว่าเขาจะบอกว่าเราจะมีเหมือนแบบ พลังอะไรไปกระตุ้นสักอย่างเนี่ยเราก็จะกลายเป็นหมาป่านะฮะแล้วก็ไปสู้เขาได้เลยเนาะ แบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมารอดูกันนะว่าปราบหมาตัวนี้แล้วจะได้อะไรมา โอ้โหเอาเรื่องนะเนี่ย คือแบบ เขาเรียกว่าไม่เน้น skill ไม่เน้นเก่งแต่เน้นเยอะ อื้อหือ นี่ตีไปสักระยะหนึ่งยังไม่ตายสักตัวเลยนะ อึดใช้ได้อึดใช้ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีมพี่ก็มี damage น่าจะเพียงพอหรือเปล่าวะเอา เดี๋ยวนะม่องเท่งไปหนึ่งตัวแล้วเหรอโอ้โหตายแล้ว เก่งไม่กลัวโกลุมโอ้มีหมูปงหมูป่าด้วย โอ้แย่ละแย่ละแย่ละ โอ้โหจะรอดไหมวะเนี่ยอ้า เฮ้ยแกแกแค่หมาป่านะอย่าบังอาจมาทำมนุษย์ เออเรียบร้อยแล้ว จ่าฝูงร่วงไปแล้ว อ่าที่เหลือก็เขาเรียกว่าเป็นพวก ตัวเล็กๆ อ่าก็จะได้เขาเรียกว่าทองอู้ได้เยอะเหมือนกันเนี่ยเกือบเกือบเขาเรียกเกือบห้าร้อยเนอะนะฮะแล้วก็เหรียญเงินนิดนึง กับที่อัพมานะครับ โอเคตรงนี้ก็จะเคลียร์ไปแล้วเนอะ ป่ะต่อไปนะฮะอันนี้เป็นด่านเป็นด่านสามสิบหกเนอะ ต่อไปเป็นด่านสามสิบเจ็ดครับ สามสิบเจ็ดจะอยู่ตรงแอ่งน้ำตรงนี้นะนี่นะครับ ก็เดินเดินมาแถวๆนี้นะ ขี่ป่ะเข้าไปกันเลย อืมตรงนี้เป็นซุนฮูหยินเหรอ
อย่าดูถูกพลัง
ซุนฮูหยินนี่เวลายิงนี่แบบ ไม่ค่อยชอบเลยยิงโหดยิงโหด เวลาเป็นพวกแบบว่า เอ็น พี ซี เป็นพวกคอมนี่แบบ ยิงโหดเกิน ไม่รู้เราจะผ่านไหมนะ แต่น่าจะแต่น่าจะ เพราะว่า ตัวเราล้วงไปได้แล้วเรียบร้อย อ่าไม่น่าใช่ปัญหา อืมเสียบเข้าไป คือถ้าหลิงฉีพี่ไม่ตายนี่โอกาสที่แบบจะทำ damage ได้เพิ่มนี่คือจะค่อนข้างสูงมาก นี่คืออัพน้องเข้ามาสี่ดาวแล้วนะ แต่ก็แบบฮิวไม่ทันก็หลับอยู่ดี <laughs> แต่ถ้าฮิวทันก็รอดอยู่นะช็อตแรก โอเค ผ่านด่านมันเขาเรียกว่าผ่านมอนมันไม่ค่อยได้อะไรเป็นเป็นแบบว่าไอ้นี่เท่าไหร่นะเฮ้ยโอ้โห มีคนตามเรามาด้วย แต่มันแยกกันเก็บนะแต่มันแยกกันเก็บมันเหมือนมันเข้ามาสถานที่เดียวกันแหละ <laughs> เก็บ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  โอเคสวัสดีนะใครเนี่ย เสียวหูโอ้โหคำสุดท้ายอ่านเป็นอ่าคอควายแล้วกันครีนะฮะ <laughs> อ่านของไข่มันจะกินข้าวไม่ลงเลย โอเคต่อไปเป็นเขาเรียกว่า ด่านสามสิบแปดเนอะนะฮะ อ่าสามสิบแปดไปกันเลย สามสิบแปดเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ย ทำไมเขาวางมาก่อนเราทำไมเขาอยู่ทุกที่เลยวะ โอเคสามแปดอยู่นี้นะฮะ อ่าสามแปดเข้ามาก็จะเจอคุณม้าเฉียวนะเก็บก่อนไม่ได้ด้วยนะ แม่ จะขโมยก่อน ไม่อยากสู้ไงเสียเวลาขโมยแล้วก็เดินออกเลยได้ไหมทำตัวเป็นจอมโจรได้ไหม เออพี่เบลจอมโจรอะไรเงี้ย จอมโจรห้าร้อยจะถูกไหม จอมโจรหนึ่งหมื่นแล้วกันเลย เฮ้ยน้องวัวเราเราเราส่งไปงานเราส่งน้องวัวไปแนวหน้านะโอ้โหเจออภินิหารหมัดน้องวัวเข้าไป ชอบมากเลยนะน้องอุยซีน้องอุ๋ยน้องอุ๋ยเรียกน้องอุ๋ย โอ้โหมีทั้งวัวมีทั้งปืน ใช้น้องแล้วมันมากๆบอกเลย อ้าว โอ้ดิลิงฉีกระเด็นไปเลยเหรอเนี่ยไปโดนแฮหูเอี้ยนยิงแน่เลย โหบังอาจบังอาจ นี่ต้องโดน พลังมิตรภาพ นี่ยำใหญ่ ห้าลุมหนึ่ง อ่าเรียบร้อย ไปเดินเก็บกันต่อ นี่นะใครกำลังขัดสนเงินทองนะ อ่าเขาดันเจียนรับได้ อ่ะเขย่าตู้เขย่าตู้ไม่ใช่เขย่าต้นไม้เขย่าต้นไม้ขูดหวยกันหน่อย โอ้เขย่าต้นไม้ได้เยอะอยู่เนี่ย โอ้นี่ได้อย่างละห้าหมื่นโอเคทองก็พอพอได้แหละ แล้วก็ได้การ์ดแดงมาด้วย อ่ะเรียกใบแดงเรียกใบแดง ใบแดงโซแหลงใจเอ้ยเดี๋ยวขอเก็บกล่องอ่ะยังไม่ได้เก็บเลยตึดึง โอเคครับต่อไปเนาะ ตะกี้เราไปเท่าไหร่ไปแล้วเนี่ยไปสามสิบแปดไปแล้วต่อไปเป็นสามสิบเก้านะครับ อ๋อรู้แล้วไอ้ที่มันขึ้นไม่ perfect เพราะเรายังไม่ได้เคลียร์นู่นเคลียร์นี่นี่นะโอเคโอเค ต่อไปเนี่ยสามสิบเก้าจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่สุดขวามือเนี่ยขวาเมืองเลยนะเนี่ยเดินเดินมาหน่อยนะฮะตรงหมู่บ้านนี้นะเข้าไปเลย โอ้เจอเดียวครับอีกแล้วโอ้เบื่อนายจริงๆเลย ไม่ชอบเจอตัวลวงนะมันแพ้ทาง โอเคมาลุยอีกทีนึงฮะ นี่ก็ลองปรับทีมพยายามจะมาแก้ตัวลวงเนาะแล้วก็ตัว damage ไปด้วยนะฮะ เพราะว่าเตียวครับนี่ค่อนข้างเป็นปัญหากับทีมพี่เลยโอ้โหซุนกวนบินไปแล้วเนี่ย ต้องรอลุ้นแล้วครับว่าไม่มีซุนกวนจะไหวไหมนะ ลุ้นจัดจัด พี่ไทยแบกทีม เหลือ damage ตัวเดียวแล้วอะ รอดไหมรอดไหม โอ้ยปลาต่างโต๊ะกระเด็นกลับมา อ่าโอเคสองนาทีน่าจะเหลือนะ ถ้าไม่แบบว่าโดนอะไรแบบ ปั้งเดียวบินนะฮะ โอเค ตีประชิดละตีประชิดละที่เหลือไม่น่าจะเป็นปัญหาเดี๋ยวดูแล้วก็ซึบหมู่ เพราะว่า พระเอกเราก็มีสะท้อนอยู่ อย่างน้อยซุนผู้หญิงที่เป็น damage ตัวนึงยิงมันก็เรียกว่ายังโดน damage ตัวเองป่วนอยู่แล้วก็มีเขาเรียกว่า น้องหมาแล้วเนาะเรียกไปกวนๆอยู่ฮะ โอ้โหจางซุนหัว ตัวแบบติดเกาะป่วนจัดๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีพี่ไทยอยู่มีพี่ไทยอยู่ โอ้โหรอบนี้นานเลยรอบนี้นานเลย นานแต่ผ่านนะนานแต่ผ่าน หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีก็เสียเวลาเดี๋ยว ลุ้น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  เขามีใบด้วยเหรอ อ่าเรียบร้อยจากถ้าจากซุนหัวตายไม่น่ามีปัญหาแล้ว โอเคครับ ผ่านแบบสามดาวด้วยอ๋อ นี่นะฮะ เจอตัวล้วงก็หาตัวไปสังเวยหนึ่งตัว <laughs> จริงๆตั้งใจเอาต่างโต๊ะไปโดนนะแต่แบบโดนแล้วไม่ตายหรือซุนกวนไม่รู้โดนอะไรตายน่าจะโดนธนูซุนฮูหยิน ยิงหัวทิ่มไป โอเค โอ้ค่อนข้างใช้เวลานิดนึง มีอะไรอีกไหมด่านนี้ไม่มีแล้วนะครับ อ่ะไปออกกัน ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะนะฮะ ต่อไปเป็นด่านสี่สิบเอ็ดนะครับ สี่สิบไม่มีเนาะไปสี่สิบเอ็ดนะครับ โอเคด่านสุดท้ายของวันนี้นะครับ ดันเจี้ยนลับที่อยู่ตรงนี้นะอยู่ซ้ายสุดของแมปนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะเดินมาตรงนี้ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็จะเจอจกหยงนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าจะสู้ไหวไหมนะไป
เจ้าคิด
มาครับ ปรับทีมหลักเข้ามาสู้แล้ว เดี๋ยวลองดูซิมันจะไหวไหมนะ ลุ้นมากๆเลยอ่ะ เพราะว่าเป็นด่านสุดท้ายของวันนี้แล้ว ทุกคนจะได้ดูด้วยนะว่ามันเจอตัวอะไรบ้างนะฮะ เพราะบางทีเราแบบวิ่งผ่านไปแล้วอะไรไปแล้ว ทุกคนก็ไม่ได้เห็นว่ามันเจอตัวอะไรอยู่ข้างในเนาะ แบบนี้ดีกว่ามันจะได้เห็นนะ คนเรียกมาร่วมเจ็บด้วยกันแบบสดๆ <laughs> โอ้โห พระเอกยังล่วง นี่แน่ เจอปืนใหญ่น้องเข้าไป รอดไหม เฮ้ยไม่ได้นะแก อยู่ต่อหน้าไทสูจู้ จงล้มไปให้หมด อ้าว ยังไงจ๊ะกุยแก กุยแกต้องล่วงแล้วแก โอ้โห นกแม่งมีนกแม่งเอานกเจอวัวนกเจอวัว อื้อหือ ศึก monster เอาสิวะ เอาสิวะ อุ้ม เออ เรียบร้อย ยัง <laughs> ยังเหลือนกมันแบบปวดอีกอะ เฮ้ย นกตีแล้วปีด้วยอะ เฮ้ย นกมันจะโหดไหมวะ เฮ้ย แก แกเป็นแค่นกนะเนี่ย อ่า เรียบร้อย โอ้โห นกยังเถื่อน อ่า ไม่เป็นไรครับ ผ่านหนึ่งดาวถือว่าผ่านนะ <laughs> อ่า นะฮะ ดันรับมันจะดีอย่างหนึ่งเนาะ ผ่านแล้วผ่านเลย โอเคครับ ไล่เก็บฮะ โอ้โห กุยแก เด็ดตรงนก นี่ ของเพียบ ของเพียบ วันนี้ได้เปิดกาชาอีกแล้ว <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็สำหรับด่าน สี่สิบเอ็ด เนาะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค มาเดี๋ยวเราออกไปไล่กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ตะกี้นะครับ ด่านที่เราเข้ากันเนาะ จะได้ไม่ลืมกันนะครับ ก็ตะกี้เราเข้ามาตั้งแต่ด่าน สามสิบเอ็ด นะครับ ที่มี แมลงป่องหนึ่งตัวเนาะ แมงป่องนะครับ ไม่ใช่แมลงป่อง แมงป่องหนึ่งตัวเนาะ นะครับ แล้วก็ด่าน สามสิบสี่ นะครับ ที่มี เขาวงกตเนาะ สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ สามสิบหก ที่มี เขาเรียกว่าเป็นหมาป่าเนาะ นะครับ สามสิบเจ็ด นะครับ สามสิบแปด นะครับ สามสิบเก้า เนาะ นะครับ แล้ว สี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า ก็จะครบแล้วเนอะตามนี้นะครับ สำหรับดันเจี้ยนลับ part สามนะฮะ ก็หวังว่าจะเขาเรียกว่าช่วยทุกคนให้เป็นประโยชน์ได้นะ เพราะว่าดูข้างในได้ด้วยนะครับว่าเราเจอตัวอะไรแล้วก็ทำยังไงนะ จะได้แบบคอยจัดทีม คือแบบไม่เซอร์ไพรส์กันเนอะ <laughs> ประมาณนี้ เอาละครับ ใครดูอยู่ตอนนี้ถ้า ยังไงก็กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะตั้งใจทำคลิปจริงนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทีนึงนะ เอาละฮะ ยังไงวันนี้ก็ผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายต้องลากันไปก่อนแล้วครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเลยข้างหน้านะครับ บายแล้วครับ วันนี้บ๊ายบายครับ